ในส่วนของสเปคกล้อง realme เจ็ด ห้า จี นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวที่สองเป็น Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สามและสี่นะครับ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แต่แบ่งเป็น macro แล้วก็เลนส์ละลายหลังหรือ Depth Sensor นะครับ และก็แน่นอนมาพร้อมกับกล้องหน้าที่มีความละเอียดสูงพอสมควรถึง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ โดยกล้องหลังนั้นสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค และกล้องหน้าเป็น Full เอช ดี นะครับ interface ของกล้อง realme นะครับ ก็ยังคงเป็น realme อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีโหมดทั้งถ่ายภาพกลางคืน ซึ่งตัวนี้จะรองรับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอนะครับ มันจะมีระบบที่ชื่อว่าเป็นกันสั่นนะครับ เป็นแบบ Ultra Steady นะครับ เป็นแบบ Max และธรรมดานะครับ Max นั้นก็จะเป็นมุมที่กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ดูจากตัวอย่างนะครับ ต่อมาจะเป็นรูปคนหรือ Portrait นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับโหมดต่างๆ เราสามารถที่จะควบคุมกล้องนะครับ เป็นแบบ Manual Mode สำหรับของวิดีโอได้นะครับ นี่สามารถทำได้ แล้วก็คุณจะต้องกดออกอย่างนี้นะครับ ถึงจะออก แล้วก็จะมีตัวของ Dazzle Color นะครับ ก็คือจะเพิ่มสีให้แตกต่างมากขึ้น มีโหมด Pro ของภาพนิ่ง มี Slow Motion นะครับ แล้วก็เนื่องจากมันมีเลนส์ macro ก็จะเข้ากับช่วงของ macro ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องมีการถ่ายวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ เช่นดอกไม้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะฮะ พร้อมแล้วเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตขยับดอกไม้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มันก็จะเป็นโหมดธรรมดา ถ้าเป็นโหมดคนนะครับ ก็จะสามารถที่จะปรับตัวของ เอ ไอ Beauty นะครับได้ แล้วก็กล้องหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะถ่ายวายได้ หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่านะครับ อันนี้คือเป็นปุ่มให้กด แล้วก็สามารถที่จะลากได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ ก็คือเห็นรายละเอียดของใบแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนโหมดวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าถ้าสมมติเปิดเป็นระบบกันสั่นเนี่ย มันจะไม่สามารถซูมได้นะครับ แล้วถ้าเป็นวิดีโอสั่นแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นมุมกว้างธรรมดานะครับ เป็น หกสิบ frame rate แต่ถ้าเป็น Max นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ คือมันจะกว้างขึ้น และแน่นอนว่าฟิลเตอร์ต่างๆนั้นก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ เนี่ยสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะ ขาวดำนะครับไปสุดท้าย แล้วก็ถ้าเป็นของภาพนิ่ง ให้ดูภาพนิ่งนิดนึง ภาพนิ่งนะครับ ในอันสุดท้ายก็จะเป็นสีแบบนี้เลยครับ ฟลามิงโก้ครับ ทีนี้เราไม่เอานะครับ เราก็ปรับเป็นอันแรก จากนั้นนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอนอกจากซูมได้ระดับที่เท่ากันนะครับ ผมให้คุณดูตั้งแต่แรก Y นะครับ แล้วก็จะเป็นหนึ่งเท่า เป็นสองเท่าห้าเท่า แล้วก็ซูมได้สิบสิบสิบเท่านะครับ เนี่ยครับสิบเท่าก็จะประมาณนี้ เสียดายอย่างเดียวครับวิดีโอนั้นไม่มีตัวของ macro นะครับ มันก็จะใช้เลนส์หลักเท่านั้น แต่ว่าการโฟกัสผมถือว่าค่อนข้างแม่นยำ ย้ำไว้ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าวิดีโอนั้นถ้าคุณถ่ายด้วยเลนส์ ultra wide นะครับ จะไม่สามารถซูมได้นะครับ อันนี้ก็ให้รู้ไว้นิดนึง สำหรับในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งนะครับ กล้องหน้านั้นก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน โหมดวิดีโอนะครับ มีการสั่นมาให้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าการสั่นนั้นจะเป็นการ crop ภาพนะครับ แล้วก็ปรับ beauty ได้ กล้องหน้าก็ปรับ beauty ได้ระดับที่เรียกว่า โอ้โห มันคือแต่งหน้ากันเลยดีกว่า แล้วก็โหมดคนนะครับ จะละลายหลัง ปิดเปิดได้นะครับ อันนี้ทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ในสภาพเป็นเลนส์วายสุดนะครับ จะไม่สามารถที่จะ ซูมได้เลยนะครับ อันนี้ทดลองในการถ่ายวิดีโอนะครับหนึ่งเท่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นสองเท่า เป็นห้าเท่านะครับ และสามารถซูมได้สูงสุดถึง สิบเท่านะครับ แต่ว่าภาพมันก็จะแตกๆนิดนึงนะฮะ นะครับ พยายาม ให้โฟกัสแล้วมันก็ยังแตกอยู่นะครับ มันเป็นดิจิตอลซูม ทดลองวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ก็จะมีการที่จะสามารถเคลื่อนไหว แล้วก็ป้องกันภาพสั่นไหวได้นะครับ อันนี้ผมเปิดในโหมดของภาพสั่นไหวอยู่นะครับ สังเกตว่าแสงผมมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมก็สามารถที่จะหรี่ลงมาได้นะครับ ระดับหนึ่ง ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอในโหมดปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเทียบกับเมื่อกี้นี้ ภาพเมื่อกี้จะ crop นะครับ แล้วก็อันนี้จะไม่ได้ crop เลยครับ ก็จะสั่นๆเป็นเรื่องปกติ แล้วก็อันนี้จะเป็น Beauty Mode ด้วยครับ
ทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ใช้ realme เจ็ด ห้า จี ในการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่คนเยอะมากแล้วก็เราต้องใส่แมสนะครับ เสียงมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะมีเสียงรอบข้างเข้ามาเยอะพอสมควรนะฮะ